สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี FC MM Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเปลี่ยนแนวครับ พามาดูรถดั้มครับ มาดูรถดั้มบ้างครับ มาดูทีมงานไทยเจริญนะครับ หรือว่าทีมงานเสี่ยต้นครับ เสี่ยต้นดั้มซิ่งครับ บ้านโคกเมืองครับ นะครับ รับขุดสระถมที่ครับ ทีมงานป่าไทยครับ เสี่ยต้นครับนู่นขับรถไถอยู่โน่นครับ นี่ครับ ลงจากห้องแอร์มาเอาแอร์ธรรมชาติครับ ไม่รู้เป็นไร ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับ ธรรมดานี่แกขับรถหกล้อนะครับ เมกาของแกคันสีฟ้า เป็นคันสีน้ำเงินครับ อันนี้มาขับรถไถครับ รถหกล้อก็จอดครับ ครับ ขึ้นปากบ่อครับ วันนี้มี มาวิ่งอยู่5คันนะครับ ธรรมดานี่มี 8-9 คันครับ ไม่รู้ไปทางไหนอีกนะครับ นะครับ รถแมคโครก็โกเบครับ โกเบ SK 120ครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานต้นไทยเจริญนะครับ อ๋อครับ มาดูรถดั้มขึ้นบ่อนะครับ ขึ้นปากบ่อครับ โอ้เสียงท่อครับ เสียงท่อลั่นๆครับ มาดูคันเขียวครับ ล็อกกี้ครับของเสียต้นนะครับ วันนี้เราอยู่บ้านโคกเมืองนะครับหรือว่าปราสาทเมืองต่ำนะครับ มาดูทีมงาน ป่าไทยครับหรือว่าทีมงานเสียต้นไทยเจริญนะครับ วันนี้เสียต้นรับงานปากบ่อนะครับไปเทใกล้ๆนะครับ นะครับมองไปเห็นรถถอยอยู่โน่นนะครับ ฟุตบอลครับ อันนี้ก็ลึกประมาณ น่าจะเกือบ3 เมตรได้ครับ อาจจะขุดลึกลงไปอีกนะครับนี่ นะครับฝั่งโน้นนะครับรถไถนะเสียต้นนะครับ ลงจากเมกาครับ มาขับรถไถครับ เมกาก็จอดนะครับ ดูครับ คันนี้เสร็จก็น่าจะพักเที่ยงครับพักทานข้าวก่อนนะครับ โอ้เสียงครับ <laughs> แสบดาก เอา เอาเอาเอา <laughs> โอ้โหเสียงท่อ สุดยอดครับ นะครับสนใจนะครับ ขุดสระถมที่นะครับรับเหมาขุดสระถมที่ครับ ติดต่อทางเสียต้นได้นะครับ เสียต้นไทยเจริญครับหรือว่าพิมพ์ไป YouTube ก็เจอนะครับ เสียต้นดัมซิ่งหรือว่าเสียต้นไทยเจริญนะครับ ครับทีมงานอยู่บ้านโคกเมืองครับหรือว่าแถวๆปราสาทเมืองต่ำครับ ติดต่อมาได้ครับราคาก็ตกลงครับ ตกลงคุยกันเองนะครับ นะครับโกเบ SK 120ครับ ตอนนี้ก็จะพักเที่ยงแล้วครับ เสียต้นครับ เปลี่ยนมาขับรถไถครับคันนี้ก็เพิ่งออกมานะประมาณ3 เดือนนะครับ MU ครับ MU 57เพิ่งออกมาตอนก่อนปีใหม่เนี่ยครับดูครับถุงยังไม่แกะออกจากหลังคาเลยครับ ทีมงานเสี่ยต้นดั้มซิ่งครับ หรือว่า ต้นไทยเจริญนะครับ ตอนนี้ก็จะพักเที่ยงแล้วนะครับ มาตอนพักเที่ยงพอดีครับ <laughs> วันนี้อากาศร้อนมากครับ ครับเสี่ยต้นได้รถไถใหม่ครับ เปลี่ยนจากห้องเอครับมาเอาเอธรรมชาติครับมาเอแบบนี้ก็โหสุดยอดครับ สงสัยอยากลดหุ่นครับ เปลี่ยนมาขับรถไถครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับเราติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ